โอ้ยเฮ้ยได้ทีหลายตัวเลยว่ะ หลายตัวเลยนะ4ตัวเลยนะ โอเค ไททันช็อต2ตัวเลย ไอโอ้โหล่วงแล้วล่วงแล้วช็อต <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นใหม่กัน หุ่นใหม่ใน test นี้นะครับผมมันก็คือเจ้า Seraph หุ่นที่เป็นเทวทูตของศาสนาคริสต์นะครับผมนะฮะ ในตามตำนานของศาสนาคริสต์นะครับผมอันนี้เป็นเทวทูตสูงสุดเลยมีปีก3คู่คือ6ปีกครับผมปีกซ้าย3ปีกขวา3ครับผมนะประมาณนั้นแล้วความสามารถของเจ้า Seraph นี่นะครับผม มันก็จะคล้ายๆกับเจ้าฮอกเลยคือบินขึ้นไปครับผมยิง skill ใส่ศัตรูแต่ว่าของเจ้า Seraph เนี่ยมันจะยิงใส่ศัตรูหลายๆตัวพร้อมกันครับผม แล้วก็ยังมีระบบป้องกัน แต่ว่าระบบป้องกันเนี่ยครับผมมันจะลดลง ถ้าเกิดมันโดนยิงเรื่อยๆครับนะมันไม่เหมือนฮอกใช่ไหมที่ระบบป้องกันของมันจะแบบ เท่าเดิมตลอดเวลาแม้ว่าจะโดนยิงครับผมแต่ถ้าเกิดเจ้า Seraph เนี่ย พอแบบมีระบบป้องกันใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราโดนยิงมาเรื่อยๆเนี่ยระบบป้องกันก็จะลดลงลดลงลดลงครับผมนะประมาณนั้น แล้วความสามารถของมันเนี่ยครับผมถ้าเกิดเจ้าฮอกเนี่ยมันจะยิงได้ทีละตัวแต่เจ้า Seraph ครับผมมันจะยิงไททันได้แรงกว่าหุ่นปกตินะแล้วก็สามารถยิงทีหลายๆตัวครับผมคล้ายๆปืนแม่เหล็กเลยนี่ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่ว่าดูจากสเกลแล้วนะครับผมเทียบจากปืนแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นหุ่นตัวที่เล็กมากๆเลยครับผม ดูท่าแล้วนะแล้วดูจากความช้าของมันเนี่ยมันก็น่าจะสไตล์ฮอกเลยครับผมเป็นหุ่นที่ไม่สามารถบูได้มากนักนะแล้วดูจากปืนใหญ่2อัน แต่ถ้าเกิดฮอกครับผมเวลายิง skill ใช่ไหมมันจะไม่สามารถใช้ปืนได้แต่เจ้า Seraph เนี่ยครับผมมันจะ เวลาตอนบินใช้ skill เนี่ยมันจะสามารถใช้ปืนที่ติดตั้ง2กระบอก อันนี้ได้ครับผม น่าจะโอเคนะหวังว่า <laughs> แล้วก็เจ้าดีเครครับผมใน test นี้ มัน cooldown 3วินาทีแล้วเว้ยเฮ้ยไง มันน่าแบบ ผมไอสิ่งที่ผมคิดเฮ้ย cooldown 3วินาทีเนี่ยผมว่ากำลังดีเมื่อเทียบกับจำนวนกระสุนที่มันยิงไป นะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมว่าเจ้า Seraph กับเจ้าปืนใหม่ดีเครที่มันยิง cooldown 3วินาทีเนี่ยมันจะเล่น work สักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าวเอาอะไรก่อนนี่นะนี่ผมก็จะเน้นอาวุธระยะไกลเลยครับผม เอาอันนี้แล้วกันครับ <laughs> เอาวอร์ดิเชอร์ครับนะดูมันแบบตัวมันเล็กไงแล้วดูปืนมันโคตรใหญ่เลยนะเวลาเทียบกับสเกลของหุ่นเนาะ โอเค skill ของปืนใน skill ของหุ่นกับระยะของปืนนะครับผมมันเท่ากันที่500เมตรครับ แล้วมาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเฮ้ยไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอ้ยมายิงไม่โดนเลย เฮ้ย200 เมตรแล้ว ยิงโดนบ้างไหมเนี่ยยิงโดนบ้างไหมเนี่ยพวกเธอ โอเคครับผม เวลา cooldown มันก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่นานมากนะ16 วินาทีใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บเนี่ยกลางปีกยางรอเฮ้ยแบบ แต่ต้องยอมรับจริงๆครับผมว่ามันเท่จริงๆ นะเห็นไหมมันยิง skill ใส่ศัตรูได้หลายตัวครับผม ถ้าฮอกเนี่ยมันใส่ได้ทีละตัวเท่านั้นเอง เปลี่ยนเป้าครับล็อกไว้ก่อน เรียบร้อยไป ไอ้มีโล่ด้วยโอ้ยแมงป่อง มาแล้วครับผม Angel <laughs> มา ว้า อ้าว Angel เรา หลบก่อนครับผมโอ้ยแข็งเลย Angel โดนน้ำแข็งเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนโค้ง เนี่ยนะถ้าเกิดไม่มี Last Stand นะ <laughs> วูบเดียวหายเลยอ่ะเลือดมันจึ้งหนึ่ง ว้าวปืนลำโพงมาครับผม เรียบร้อยอุ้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 ยโค้งโค้งนะ โอเค เราเอาอะไรดีอ่ะอันนี้ครับผม Puncher ปืนแรงๆ เอาไอ้นี่โอ้ย หายไปแล้ว บินก่อนสิฟรึบมัว นี่นะยิงใส่ศัตรูได้หลายๆตัวเลย ปืดปืดแต่มันก็ยิงแบบทีละจืดจืดจืดอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ได้แบบปรืดยิงยาวๆเหมือนฮอกนะ ถ้าฮอกมันจะยิงแบบหนักๆยาวๆเลยครับ โอ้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 เฮ้ยเชล เอาสักครู่นะครับ ใน test จอมันไวมากอ่ะ อ้าวโอ้โหดูดิเปลี่ยนเป้าเว้ยเฮ้ยคือแบบยิงอยู่เห็นนะเปลี่ยนเป้ากันจ่าๆเลยนะปืดช็อตงืดงืดงืด <laughs> ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้นี่แหละจืดจืดจืดเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยปืนมันใช้ปืนได้อะมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ เพราะว่ามันใช้ปืนของมันได้ไง เฮ้ยลูกบอลเหรออ๋อสกายรอสครับ ว้าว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 บราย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 เอายันแม่ใส่ระเบิดก่อนแล้วกันนะบินแล้วครับผมเพิ่มเกราะป้องกันหน่อย เฮ้ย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 ไททันไททันครับผม มาดูสิ Angel โว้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  โอ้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 ตาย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 เรียบร้อยเลยร่วงเลย มาเกิดฝั่งนี้มั่งครับนี่มาลงครับดีเครครับผม เข้าก่อนนะมัน reload 6วินาทีไอ้10ไอ้5วินาทีตอนนี้เหลือแค่3ครับ Angel เอ้ยอ่ะโดนเลยแหมหายไปแล้ว อึ๊บนะ3วินาทีเว้ยเฮ้ย โอ้ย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  แหมเสียงปืนมันยิงแบบปิ๊ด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 มันดูไม่หนักหน่วงไม่ทรงพลังเลยป่ะวะ เสียงแบบ ง่อยๆมากเลยอ่ะเสียงมันแบบ มุงมิงมุงมิง นี่เน่เน่เน่อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโหเครปีครับ Angel <laughs> มา นี่อ่ะดูที2ตัว3ตัวเจ๋งว่าอย่างนี้มือหน้าแบบค่อนข้างที่จะน่าเล่นขึ้นนิดนึงนะ โอ้โหแต่ว่าแบบปืนยิงไม่เข้าเลยป่ะ มาแล้วมันมาแล้วโอ้โห ตาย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 หลบหลบไอ้ตรงนี้มันจะเป็นเกราะไหมอ่ะ มันจะกัน damage ได้ไหมอ่ะปีกมันอ่ะ ไม่ชัวร์นะ ไม่ชัวร์ว่ามันจะแบบสามารถป้องกันได้หรือเปล่า damage เนี่ย อ้าวไม่ได้นี่หว่าโอ้โห <laughs> เราก็นึกว่าเฮ้ยกัน damage ได้ อ๋อฮิวฮิวโอ้ยบรายอันเนี้ยโหยมันไม่เหมือนปืนแม่เหล็กเนาะคือว่ามันก็ไม่เห็นอ่ะ โอ้ยโอ้โห ยานแม่เสียยานว้ายยูรุสดอ <laughs> ตกไปเลย โอเคครับเรานี่ seraph ครับผมใช้ไวเปอร์ แต่หุ่นแบบมันเป็นหุ่นที่บอบบางนะตัวเล็กนะแต่ว่าเดินช้า แทนที่จะตัวเล็กแล้วต้องเดินไวๆอะไรอย่างนี้นะ บินแล้วแต่ว่าบินเวลาบินไวขึ้นหน่อยหนึ่ง แน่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 โอ้ไกลไกลอันนี้ไกลครับ โอเคเหลือแค่เขาเหลือแค่2ตัวแล้ว โอ้ยยังไม่ได้ระยะเลย ไปครับ เอ้ยโอ้โหมันหลบอยู่ข้างหลังไง นี่นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่า โอ้โหคืออ้าวไปหมดแล้วไปหมดแล้วอ๋อนี่โอโรจิครับอ๋อไม่ใช่ไซเรน โอ้โหโอ้โห บินแล้วครับแองเจิล ว้าว อ้าวเรียบร้อยเลย มาเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ เท่จริงเท่จริงครับผมต้องยอมรับเลยนะว่าแบบเป็นหุ่นที่เท่มากๆกันดั้มชัดๆ <laughs> มาครับผม seraph สมูต้าครับ เดินช้าตัวเตี้ยกว่าเอลิสน่ะ ว้าว โอเคมีตัวใกล้ๆไหมมาแล้วตัวใกล้ๆมาแล้ว โอ้ ไทฟอนครับผม Angel มา พลังเทพ <laughs> นี่ยิงที่2ตัวเห็นเลยนะ จืดจืดจืด โอเคนะ โอ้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  โอเคยิงแต่ว่ามันไม่มี reflect นะ คือแบบป้องกันได้อย่างเดียวไม่มี reflect สะท้อนกลับมาครับผม ไม่เหมือนฮอกไม่เหมือนไซเรนนะที่ป้องกันแล้วมี reflect สะท้อนกลับมา Angel มาอีกแล้วโอ้โหลงหวบเลย Angel เรา ช็อตช็อตช็อตแต่มันดูแบบ damage ไม่สะใจเลยอ่ะ ไม่แบบจืดจืดจืดหนัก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 อ่ะ โอ้โห เอ้ยอ้าว โถโถโถอยู่ข้างๆ เดี๋ยวก่อนนะเรานี่ครับผม อาวุธใหม่อาวุธใหม่เราเลยก่อนตัวไหนดี ตัวไหนดีนะที่อยู่ใกล้อันนี้ครับผมยานแม่ใส่ลงไป ปุ้มโอ้โห ยานแม่โคตรแรงโอไรออนโอไรออน ช็อตช็อตช็อต อือหืออือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวนู้นตัวนู้นไทฟอนเหรอ โอ้โหก็ยังยิงโล่ไม่เข้าเหมือนเดิม มันปุกปักปุกปักปุกปักกันจังเลยนะ มันเสียงแบบมันปิ๊ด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 อย่างเงี้ย ปืนมาดูเสียงไม่เล้าใจเลยช็อตช็อตดูช็อตอย่างดิช็อตอย่างเดียวดิโอ้โหไม่เข้าอ่ะช็อตอย่างเดียวไม่ work ว่ะ ฮูโร่ เฮ้ย reload โอ้ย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  เอาตัวนู้นแล้วกัน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคติดล้าไปก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยลั่นลั่นเนี่ยปืนลั่นกดค้างมันก็ลั่นเนี่ย นี่คือโอโรจินะโอโรจิเลื่อนนิดเดียวนะ ก็ยังยิงเข้าแค่นี้นะ ว้ามาแล้วแองเจิล <laughs> โอเคครับผม ช็อตช็อตตายไหมโดนไหมโดนเรียบร้อยไปอายานแม่ใส่ลงไป ปึ้มโอ้โหโอเคเฮ้ยมันแหมยานแม่มันม่วงอะไรขนาดนั้น ไปติดติด โอเคครับผมเราหิวเลือดคืนก่อนแหมอู้ยานแม่อ้ายโหเราโคตรช้าเสร็จอะเสร็จอะโดนยานแม่อย่างนี้เสร็จอะ โหแล้วโดนแบบ slowly เลยครับผม ไปครับ ไททันช็อต2ตัวเลย โอ้โห มาช็อตเข้าไปโอ้โหล่วงแล้วล่วงแล้วช็อต <laughs> ไม่รอดว่ะ มา ใช้ Viper ครับผม กัดโอ้ตัวดูมันดิอ้าวโหคือแบบยิงอยู่มันไม่สมควรจะเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่า targeting ห่วยแตกอ่ะ คือมันไม่ต้องสมควรจะเปลี่ยนเป้าไง แต่มันก็ยังโอ้ย ตายแล้วตายแล้วสวยแล้ว ปืนหมดครับผม reload reload ไป ยิงก่อนเลยนี่หู โอ้ยตัวอะไรอ่ะ ปืนแตกเลยโอ้โห อ้าวโอ้โหหมดเลยหมดเลย มาครับผม บินแล้วช็อต โอ้ยเฮ้ยได้ทีหลายตัวเลยว่ะ หลายตัวเลยนะ4ตัวเลยนะ โอเค ว้าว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  reload ได้ไม่ทันแล้ว มาครับผมใช้ Puncher มา Puncher Puncher น้องแหม่ก็เพลินเลยพี่ก็จูจูจูนะ Striker นะซาลังกา Striker นะ มา Angel มาแล้วตัวแดงเยี่ยมแมทโถ ช็อตช็อตเข้าไปครับช็อตช็อตเอ้ยโห Striker มันโหดจริงๆเว้ย ล็อกไว้ล็อกไว้ ไม่มีนักบินไงมันก็เลยจะแบบนุ่มๆหน่อยครับผมสำหรับสกายรอสนะ พอนักบิน โอ้ยเทซิอุสครับผมมันจะ ป้องกันกันลดการป้องกัน เฮ้ยไม่ตาย Angel เรียบโอ้โหแม่ มา โว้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 โหปีกเราเนี่ยการป้องกันมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับ ยานแม่ใส่ลงไป ปุ้ม เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย มาอุ้ยเลือดเราจะหมดแล้ว โอ้โห Angel มาแล้ว ช็อตเข้าไปเลย แหม มา เฮ้ยเฮ้ย เออเรียบร้อยไป มามีอีกไหมครับมีไหมครับตัวนี้อะไรครับเชล แล้วมันช้าจริงๆนะที่จริงมันไอปีกข้างๆนี่มันน่าจะเป็นเกราะได้นะแต่มันไม่ได้เป็นเกราะ โว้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 บินแล้วครับ โห หิวก่อนหิวก่อน โอ้ยปืนมันแตกง่ายมากเลยอะหุ่นมันบางอะเนาะ โอ้ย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 เรียบร้อยมาครับผม seraph ตัวสุดท้ายครับผมใช้อวาเลนเชอร์ไปซะแล้วหมดเลยบินก่อนครับขอเท่ๆก่อน ว้า ยังรอยังรออ่ะ โอเค แล้วผมกลับมาลงจอแล้วนะใน test แรกนี้ครับมันก็ ถือว่าผมส่วนตัวผมนะผมคิดว่าไอ้ skill ของมันนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเบาครับผมที่เป็นกระแสไฟฟ้าที่ยิงออกมาจากตัวมันนะมันเบาเกินไปเอาจริงแหมแล้วขนาดตัวอย่างเงี้ย มันยังไม่ค่อยเข้าเลยหุ่นธรรมดาโอรุจิอะไรพวกนี้เลือดน้อยๆมันก็ยังไม่ค่อยเข้านะแต่ถ้าเกิดเป็นฮอกอะโอ้โหไปแล้ววืดเดียวเสร็จ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ครับถ้าเกิดศัตรูอยู่เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยโอเคมันกระจายกระจายกระจายกันไปแต่ถ้าเกิดตอนบินอย่างเงี้ยนะแรกๆพอโดนยิงนิดหน่อยก็ป้องกันได้แต่พอโดนยิงเยอะๆครับผมระบบป้องกันลดลงโอ้โหเลือดลงเลยนะจ่าๆนะถ้าเกิดไม่มี last stand นี่อาจจะร่วงได้เลยทันทีนะขนาดบินอยู่นะ แต่มันก็ต้องยอมรับครับผมเรื่องความเท่ของมันนะ ปีกสยายปรึบๆมาโถ หล่อจริงหล่อจริงใน test แรกนี่นะ ลงตัวแล้วสีสันต่างๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคครับผม นะเพื่อน ยังไงก็เพื่อนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมเพื่อนนะ อย่าลืมกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับโอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เซลับ